มาจ้าแม่ครัวหัวหยุ่งมาอีกแล้วมื้อนี้สิพามาเฮ็ดผัดน้ำพริกเผาเต้าหู้ทอดนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะจ้า ใส่น้ำพริกเผาลงไป ใส่กระเทียมลงไป ง่ายๆอาหาร ผักลงไป พริกลงไป ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ใส่เครื่องปรุงค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ โอ้ย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คน คนค่ะ เรียบร้อยแล้วแซ่บแล้วซ้ำนี่ละ ง่ายๆ สบายๆ กับข้าวนะคะ กินกับ ทอดไข่ดาวค่ะ มาเด้อมากินนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ด้วยจ้า
I can't believe my maid of honor dress is going to be on Google Earth.